DSI ยันไม่มีวิ่งคดีส่งคดีฟอกเงิน เว็บพนัน BNK Master ให้ปปช.ตามกฎหมาย DSI ยันไม่มีวิ่งคดีส่งสำนวนสืบสวนคดีฟอกเงิน เว็บพนัน BNK Master ของสน.เตาปูนเป็นคดีพิเศษให้ปปช.พิจารณาตามกฎหมาย วันที่ 8 เมษายน 67 กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เผยแพร่เอกสารระบุว่าตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออกเอกสารประชาสัมพันธ์เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 67 ชี้แจงเรื่องการส่งคำร้อยโอนคดีฟอกเงินเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ BNK Master ซึ่งเป็นคดีอาญาสถานีตำรวจนครบาลเตาปูนที่ 391 2566 มาดำเนินการสืบสวนและสอบสวนตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 ซึ่งได้ชี้แจงเหตุผลตามกฎหมายโดยละเอียดแล้วนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ 5 เอย67 ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านระบบอินเทอร์เน็ตรายการหนึ่ง โดยเนื้อหาตอนหนึ่งเกี่ยวกับการดำเนินคดีอาญาของพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีการกล่าวพาดพิงกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงสาเหตุในการส่งสำนวนการสืบสวนดังกล่าวไปยังสำนักงานปปช.ในทำนองว่าเป็นกลไกเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีดังกล่าวให้ยืดเวลาในการถูกดำเนินคดี เนื่องจากหากสำนักงานปปช.ส่งเรื่องกลับมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะเริ่มการสอบสวนใหม่ทั้งหมดซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการนาน และกล่าวหาว่าคดีในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถวิ่งได้รวมทั้งมีการนำเสนอข่าวของบางสำนักข่าวว่าหมดทางที่ผู้เกี่ยวข้องในคดีอาญาของสถานีตำรวจนครบาลเต็นดังกล่าวที่จะให้มาอยู่ในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงขอประชาสัมพันธ์ชี้แจงหลักกฎหมายและขั้นตอนการปฏิบัติตามกฎหมายอีกครั้งว่าคดีใดจะเป็นคดีพิเศษหรือไม่เป็นเรื่องข้อกฎหมายไม่ใช่เป็นไปตามความรู้สึกหรือความต้องการส่วนบุคคล และกรณีที่เป็นคดีพิเศษแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษจะต้องรับโอนสำนวนการสอบสวน และพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษตามพรบ.การสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช 2547 มาตรา 22 วรรคท้ายโดยจะต้องมีการประชุมร่วมกันระหว่างพนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับพนักงานสอบสวนคดีพิเศษตามข้อบังคับคณะกรรมการคดีพิเศษว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ในคดีพิเศษระหว่างหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องพุทธศักราช 2547 ข้อ 6 เพื่อทราบว่ามีการดำเนินการสิ่งใดไปแล้ว และเพื่อให้เกิดการประสานงานระหว่างกันรวมทั้งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษอาจจ้องขอให้พนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยเหลือในการสืบสวนหรือการสอบสวนต่อไปได้ตามข้อ 7 แห่งข้อบังคับคณะกรรมการคดีพิเศษดังกล่าวมิใช่ต้องเริ่มกระบวนการสืบสวนสอบสวนใหม่ทั้งหมดนอกจากนี้การกล่าวหาว่าคดีในความรับผิดชอบของกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถวิ่ง ได้ทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดว่าการดำเนินคดีอาญาของกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่มีความโปร่งใส ซึ่งตลอด 20 ปีที่ผ่านมากรมสอบสวนคดีพิเศษมีผลการสืบสวนและสอบสวนคดีอาญาเป็นที่ประจักษ์สามารถปกป้องและรักษาผลประโยชน์ให้กับรัฐเป็นจำนวนหลายแสนล้านบาทแม้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ประชาชนสามารถวิจารณ์ติชมการปฏิบัติงานได้แต่ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงและให้เกียรติหน่วยงานและบุคลากรที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ทั้งนี้หากบุคคลใดมีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษรายใดกระทำความผิดทางวินัยหรือทางอาญาสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนเป็นหนังสือลับถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้โดยตรงโดยระบุที่ตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษเลขที่ 128 ถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 หรือร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ www.dsi.go.th ในส่วนการร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถกระทำได้โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษจะดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย